พัทยา นอกจากจะมีจุดขายในเรื่องของความเป็น Activity Beach ที่เต็มไปด้วยสีสันและกิจกรรมการท่องเที่ยวทางทะเลมากมายแล้ว ก็ยังมีความหลากหลายของแหล่งท่องเที่ยว ที่สามารถเติมเต็มความสุขให้กับนักท่องเที่ยวได้ทุกอารมณ์ บริเวณปลายแหลมราชเวศมีสิ่งก่อสร้างอันทรงคุณค่า บ่งบอกถึงนัยยะแห่งปรัชญา ศาสนา และคุณธรรม สำแดงตนสูงเสียดฟ้าอยู่อย่างอลังการ โดยมีนามว่า ปราสาทสัจธรรม ปราสาทไม้แกะสลักหลังใหญ่ที่สุดในโลกหลังนี้ เป็นเจตจำนงของคุณเล็กวิริยพันธ์ ในการที่จะเชิดชูความสำคัญของศาสนา ปรัชญา คุณธรรม จริยธรรม ว่าเป็นสิ่งสำคัญในการค้ำจุนโลก รวมทั้งยังต้องการสืบสานภูมิปัญญา และประกาศให้ชาวโลกได้ประจักษ์ถึงฝีมือในเชิงช่างของช่างไม้ไทย ซึ่งดำเนินการก่อสร้างมาแล้ว 28 ปี ปัจจุบันยังไม่แล้วเสร็จค่ะ ทริปนี้เราโชคดีที่คุณยศธรหนองคูน้อย ผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการด้านศิลปวัฒนธรรม เป็นผู้คอยถ่ายทอดเรื่องราวที่แฝงเร้น อยู่ในทุกตารางนิ้วของปราสาทไม้หลังนี้ให้เราฟังค่ะ รูปไม้แกะสลักและลวดลายต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกปราสาท ล้วนมีความเชื่อมโยงกันทั้งสิ้น เริ่มจากด้านทิศตะวันตก เป็นเรื่องราวของการกำเนิดโลกธาตุทั้ง 4 การเกิดขึ้นและแตกดับ ด้านทิศใต้เป็นเรื่องราวของพระนารายณ์อวตาร ด้านทิศเหนือเป็นเรื่องราวของพระโพธิสัตว์และเทพเจ้าในนิกายมหายาน และการทำความดีเพื่อความดี ด้านทิศตะวันออก สื่อให้เห็นถึงสัญลักษณ์ของสถาบันครอบครัว ที่บ่งบอกถึงความรักความเมตตาอันบริสุทธิ์ ส่วนใจกลางปราสาทเป็นห้องโถงใหญ่มีบุษบกทรงสถูปไม้แกะสลัก ไม่มีเทวรูปใดๆ สื่อถึงความหมายแห่งการหลุดพ้น อันเป็นอมตะสัจธรรม และเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลนั่นเอง จากนั้นเราก็เดินทางต่อไปยังหลุยส์ทุสโซแว็กซ์เวิร์กพัทยา ซึ่งตั้งอยู่บนชั้น 2 ของศูนย์การค้า Royal Garden Plaza เพื่อกระทบไหล่คนดังจากทั่วทุกมุมโลก เพราะที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งชื่อดังของอเมริกาสาขาที่ 5 ของโลกค่ะ โดยจัดแสดงภายใต้คอนเซปต์ใกล้ชิดคนดังได้ดั่งใจ หรือ Up Close and Personal ซึ่งมีหุ่นขี้ผึ้งของบุคคลผู้มีชื่อเสียงทั้งไทยและสากลทั้งสิ้น 68 ผลงาน ทำให้การเดินชมหุ่นนั้น เสมือนได้เดินอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์กับซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังจากทั่วโลก และซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น นักท่องเที่ยวยังสามารถสัมผัสตัวหุ่นทุกตัวได้อย่างใกล้ชิดอีกด้วยค่ะ คล้องแขนกับซูเปอร์สตาร์จนจุใจแล้ว เราก็แวะไปชมและสักการะพระพุทธรูปแกะสลักบนหน้าผาเขาชีจันทร์กันค่ะ พระพุทธรูปแกะสลักบนหน้าผาแห่งนี้ สร้างโดยพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เป็นพระพุทธรูปประทับนั่งปางมารวิชัย มีความสูง 109 เมตร ฐานหน้าตักกว้าง 70 เมตรค่ะ จากนั้นก็ตรงไปยังสวนนงนุช สถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจระดับแนวหน้าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ บนพื้นที่ 1,500 ไร่ เรียกได้ว่าเป็นอาณาจักรแห่งความสุข เพราะได้เนรมิตสวนสวยเอาไว้แทบทุกตารางนิ้ว เราจะได้เพลินตาไปกับการจัดสวนในรูปแบบต่างๆกว่า 20 สวน ซึ่งมีความสวยงามและเอกลักษณ์เฉพาะตัวแตกต่างกันไป โดยสวนที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่คือ สวนฝรั่งเศส ที่จำลองการจัดสวนมาจากพระราชวังแวร์ซายน์ค่ะ นอกจากนี้ สวนที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ก็ยังมีทั้งสวนยุโรป สวนกล้วยไม้ สวนสับปะรดสี และสวนตุ๊กตากระถาง ซึ่งเป็นจุดที่มีช้างและสัตว์ต่างๆ มาคอยถ่ายรูปคู่กับนักท่องเที่ยวค่ะ นอกจากการพักผ่อนไปกับการเที่ยวชมสวนแล้ว ทางสวนนงนุชก็ยังมีไฮไลท์สำคัญอีกอย่างอยู่ที่การแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทย และการแสดงโชว์ความสามารถของช้างค่ะ
คู่ที่เบสมาแล้วก็ มาที่แฟนที่
พรุ่งนี้ท้องทะเลแห่งการอนุรักษ์ที่อุทยานใต้ทะเลเกาะขาม รอให้เราเดินทางไปสัมผัสกับความงดงามของแนวปะการัง และร่วมปลูกปะการังคืนสู่ท้องทะเลค่ะ